สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับดีต้อนรับสู่ช่อง AllBeebee นะครับ ซึ่งหลายคนสงสัยกันแล้วว่าช่องนี้มันเลิกทำแล้วหรือไง หรือว่าที่สัญญาไว้ว่าจะกลับมาไม่กลับมาแล้วนี่แหละครับ เรากลับมาแล้วครับสำหรับช่อง AllBeebee หลังจากที่เราหายไปตั้งแต่เดือนไหนวะปลายเดือนมิถุนาคือเราหยุดไปใช่ไหมกรกฎาสิงหากันยาตุลาจนถึงวันนี้ต้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับเป็นระยะเวลา 11 เดือนที่เราหายไปนะครับ ซึ่งดูสั้นนะแป๊บเดียวคือแบบเหมือนผมเพิ่งจะปิดช่องไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะตั้งแต่ตอนนู้นที่เราหายไปนะครับจนกระทั่งตอนนี้โควิดก็ยังอยู่กับเรานะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโควิดยังมีทำท่าจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมทุกคนเริ่มกลับมาอย่างที่ผมพูดเมื่อตอนนู้นนะครับแต่พอมาครั้งนี้นี่คือโควิดรอบ 3 แล้วจ้า ก็ยังต้องอยู่บ้านควอรันทีนกันต่อไปนะครับมาเล่าดีกว่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมหายไปทำอะไรบ้างตลอด 11 เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าผมไปอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้ามหาลัยยอมรับว่าเหนื่อยมากจริงๆเหนื่อยมากสำหรับการอ่านหนังสือก็เตรียมไม่รู้กี่วิชา เตรียม ฟิสิกส์เคมีชีวะ เตรียมเลข เตรียมอังกฤษอีก เตรียมเชื่อมโยงอีก เตรียม PAT ครูอีกประมาณนี้คือเตรียมหลายวิชามากๆ สอบหลายตัวมากๆ ผมไม่รู้ผลออกมาเป็นยังไงเลยเพราะว่าวันนี้ถ่ายวันที่ 21 เมษายนซึ่งก็ตอนคลิปลงเนี่ยผมน่าจะรู้ผลสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะติดที่ไหน เพราะว่าตอนนั้นน่าจะยังไม่ให้ยื่น ผมแค่รู้ผลสอบ ซึ่งก็ข้อสอบเปลี่ยน ซึ่งก็เดี๋ยวจะมาบ่นให้ฟังในโอกาสหนึ่งนะว่าจะมาบ่นเรื่องข้อสอบติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน ซึ่งก็ไปสอบมาเรียบร้อยเสร็จเมื่อตอนต้นเดือนเมษายนนะครับ ถามว่าทำไมสอบเสร็จถึงไม่กลับมาทำช่องเลยทำไมถึงต้องผ่านมาจนเกือบจะเดือนแล้วถึงค่อยมาลงคลิปอีกรอบ เพราะอะไร ผมเหนื่อยครับ ผมอยากพักเท่านั้นเองครับ จริงๆ มันเหนื่อยมากๆ คือแบบจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ อยากจะทำอะไรที่มันอยากทำก็ไม่ได้ทำนะครับไม่ใช่คือพอสอบเสร็จปุ๊บโควิดอีกรอบสามมาทันที ผมก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีอะ อะไรที่ผมวางเอาไว้ก็ไม่ได้ทำนะฮะท่านผู้ชม ก็เลยสิ่งที่ผมทำได้ก็คือนั่งนอนเฉยๆอยู่ที่บ้านนะแล้วก็ไปเที่ยวสงกรานต์มา แล้วก็พอหลังสงกรานต์เสร็จปุ๊บก็มาเริ่มเตรียมแผนทำช่องครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นกันแน่นอนเลยนะครับ ก็คือบ้านใหม่นะครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ ผมได้เล่าหรือเกริ่นๆไว้ให้ฟังตั้งแต่สมัยนู้นแหละนี่เห็นก็คือคอมตั้งไว้มุมใหม่นะครับ แล้วก็นี่คือโต๊ะเขียนหนังสือนะครับโต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะคอมคือโต๊ะอเนกประสงค์ที่ทำมาทุกอย่างนะครับ แล้วก็คอมนะครับ แล้วก็ ห้องใหม่เป็นพื้นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวบ้านนี้ให้ฟังนะครับ ติดไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ก็คือเรื่องราวก็ไล่มาตั้งแต่ก่อนพักช่องมาจนถึงในวันนี้นะครับ ก็เราจะขอทำการเปิด Channel AllBeebee ใน SEASON3 ครับปรบมือ นี่คือ AllBeebee ซีซั่น3นะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นซีซั่น3แล้วซีซั่น1กับซีซั่น2อยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยติดไปอีกคลิปหนึ่งแหละนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าซีซั่น1กับซีซั่น2คืออะไร แต่ที่รู้นี่คือซีซั่น3ของ AllBeebee นะครับ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงของช่องเนี้ยมีหลายอย่างมากๆนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่า 11 เดือนที่หายไปเนี่ย ผมก็ไปนั่งหาไอเดียหา inspiration ในการทำช่องด้วยนะครับ ซึ่งคอนเทนต์สำหรับซีซั่น3เนี่ยเอาจริงนะ บอกเลยว่าคอนเทนต์นี่คือแน่นมากๆ ให้ผู้ชมติดตามช่อง AllBeebee ให้เลย เพราะว่าคอนเทนต์ที่จะอัพคลิปต่อไปเนี้ยแน่นมากๆไม่รู้ว่าคอนเทนต์คิดนะทั้งหมดเนี่ยจะปล่อยทุกคลิปออกมาจบในเดือนไหนนะครับ เริ่มมาจากคอนเทนต์ที่ผมติดไว้ทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ติดไว้3คอนเทนต์แล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวแอปในการเรียนออนไลน์ทั้ง 2 แอปหลักๆ ให้ชมดูนะครับ ก็คือ Learn Anywhere กับ B+ ที่ผมจะมาประชันกัน fight กันระหว่าง 2 แอปนี้อะไรมีข้อดีข้อเสียอะไรมีบั๊กอะไรบ้าง ต่อไปก็คือเรื่องของคลิปเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ คือตอนนี้เป็นม.6 แล้วใช่ไหม มันก็เป็นช่วงที่เราจะต้องแยกย้ายกับเพื่อนที่เรารู้จักกันมาบางคนรู้จักกันมาตั้งแต่ม.1 บางคนรู้จักกันมาตอนม.4 นะครับกำลังจะการเดินทางของเราจะสิ้นสุดลงใน ช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะมีทั้งคอนเทนต์ที่ถ่ายกันใหม่ๆ หรือคอนเทนต์ที่เราจะเป็น rewind footage ตั้งแต่ม.1 มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จะมาเล่าในรูปแบบไหน บอกตามตรงยังคิดไม่ออก <laughs> แต่ footage เนี่ยเปิดให้ดู footage เตรียมมาแล้วเยอะมากๆ นี่คือ footage ตอนม.1 ครับ 75 item คิดไม่ออกเลยว่าจะตัดยังไงนะครับ จะมาเล่าในรูปแบบไหนนะครับนอกจากรีวาย6 ปีที่โรงเรียนแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่จะมารีวายก็คือช่อง AllBeebee นะครับ คุณรู้หรือไม่ครับ ในสิ้นเดือนนี้ AllBeebee กำลังจะครบ 5 ปีแล้วนะครับตบมือ นอกจากรีวายเพื่อนตั้งแต่ม.1 แล้วเราจะมารีวายช่อง AllBeebee ตั้งแต่กว่าจะมาเป็นช่อง AllBeebee ผมทำอะไรมาบ้างก่อนที่จะเป็นช่อง AllBeebee ในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายมาไม่ได้ใช้ เดี๋ยวจะมี EP 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะยังมีต่อนะครับสำหรับซีรีส์ถ่ายมาไม่ได้ใช้ ยังไม่จบเบื้องหลังในไซโคพาธยังไม่จบ <laughs> เบื้องหลังในไซโคพาธเนี่ยสามารถตัดได้เป็นชั่วโมงเดี๋ยวเปิดให้ดูมีนี่โอ้โห อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน นี่คือเบื้องหลังหมดเลย มี vlog ซ่อนในเบื้องหลังด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะตัดให้ดูใช่ปัญหาอย่างเดียวเลยนะครับ คือเวลามี footage มีคอนเทนต์มีแต่สิ่งที่น่าจะเป็นอุปสรรคในการทำช่องก็คือความขี้เกียจนะครับ โอ้โห ตอนนี้มันมีคลิปน่าจะคิดออกประมาณ 10-20 คลิปแล้วนะครับที่จะมาตัดในช่อง AllBeebee ซึ่งก็ เหนื่อย ดังนั้นนะครับ ช่อง AllBeebee นะครับ ที่ปกติเมื่อก่อนเราจะลงคลิปวันอังคารใช่ไหม ต่อไปนี้ครับ 1 สัปดาห์เราจะมี 2 คลิปแล้วนะครับปรบมือ ขึ้นอยู่กับว่าผมจะว่างหรือเปล่านะครับ นอกจากเราจะลงคลิปวันอังคารแล้วนะครับ เราจะลงคลิปในวันศุกร์ด้วยนะครับ คือวันอังคารเนี่ยผมกะว่าจะเป็นคอนเทนต์กับเพื่อนเกี่ยวกับเพื่อนนะครับ ส่วนวันศุกร์จะเป็นคอนเทนต์จิปาถะก็คือคอนเทนต์ที่จะมาเจอหน้าผมอย่างนี้นะครับจะเป็นไฮไลท์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับจิปาถะที่สรรหาจะมาลงแต่ยืนพื้นว่าวันอังคาร วันศุกร์อาจจะไม่มีในบางสัปดาห์เพราะขี้เกียจนะครับ ส่วนวันอังคารเนี่ยมีแน่ๆหรือเปล่า <laughs> วันบางอังคารอาจจะไม่มีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิด AllBeebee ซีซั่น3อย่างเป็นทางการนะครับ โอเคครับ ไปเถอะครับขี้เกียจตัดแล้วนะครับ ลาก่อนครับ เจอกันแน่นอนครับ ช่อง AllBeebee หลังจากนี้นะครับ สนุกมันฮาและคอนเทนต์แน่นแน่นอนนะครับ แต่กูขี้เกียจแล้วนะครับสวัสดีครับ คือทั้งที่ผมไม่ได้ทำช่องเลย 11 เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นคือยอด subscribe ขึ้นมา 84 คน คือแบบฮะกูไม่ได้ลงช่องแต่ทำไมคนดูเยอะจังวะ ไอ้สิ่งนั้นข้อตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ 27,000นะครับ ดูซิว่ามันจะไปถึงขนาดไหน จะได้แสนวิวหรือเปล่า